สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาพูดถึง patch ประจำสัปดาห์นะครับผมวันที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย วันที่ 30 มีนานะครับผม 30 มีนา นะ patch วันที่ 30 มีนานะครับ เดี๋ยวนะ patch อยู่ไหนเอ่ย นะครับ patch วันที่ 30 มีนา 2566 นะครับผมมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผมก็คุมประจำเดือนนะครับผมเล่นเซิร์ฟนะครับ ก็มีแบบทั่วไปแบบ G แบบ YG นะครับผมก็ประมาณนี้นะ ส่วน กิจกรรมที่2นะครับคือการสร้างตัวละครใหม่นะครับผมการสร้างตัวละครใหม่ จะได้รับ buff นะครับผมผู้เล่นหน้าใหม่นะครับผมแล้วก็ผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นอีกครั้งในระยะเวลานะครับผม 3 เดือนนะครับผมไม่ได้เล่นนะครับผมกลับมาเล่นอีกครั้งก็จะได้รับ buff เหมือนกันนะครับผมก็จะได้รับ buff จาก 20 เป็น 50 เปอร์นะครับผม ทั้ง2อย่างเลยทั้ง2 buff นะ buff ไม่ซ้อนทับนะครับผม ถ้าเรา ในตี้มีทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่านะครับอยู่ด้วยกันนะครับผมก็จะได้รับ buff 100% ไปเลยนะครับผม นะครับ เบิ้ลไปเลยทีเดียวนะฮะ ต่อมานะครับผม กิจกรรมเช็คชื่อนะครับเช็คชื่อคนหวนคืนนะครับไม่ได้เล่นมาเป็นระยะเวลา3 เดือนนะครับผม จะได้ emotion นะครับหมิงหมิงนะครับผมหรือแล้วก็วันต่อไปก็คือไลท์มนทินนะครับ โสมัตรายาตรานะครับคุ้มจิต40 เปอร์กำจัดวิญญาณนะครับ คุ้มจิต150 เปอร์นะครับ1วันนะครับ ยาบวกอาวุธ2นะครับบวกเครื่องสวมใส่1นะครับผมป้ายยุทธนะครับสมุนไพรแดงใหญ่นะครับผมกายร่างอาวุธนะครับผมลายเขียวนะครับผม แล้วก็แพ็กเกจกล่องต้อนรับนะครับผมยันดิน30 วันกระเป๋าเป้30 วันนะครับผม สร้อยหยกแดงนะครับผม ต่อมาสำหรับตัวละครใหม่นะครับกล่องเติบโตนะครับที่เลเวล35นะครับผม เลเวล เดี๋ยวนะ รับได้ตั้งแต่เลเวลก่อนเลเวล10นะพอเลเวล35นะครับ35จะได้รับไอเทมนะ ดังต่อไปนี้นะครับ ยาตราโจมไม่ใช่ยารักษาแผลใหญ่นะครับผมยา <coughs> โสมเซียนนะลูกแก้ว200 ล้านนะกิจกรรมนะเดียวไม่ได้นะครับผม คุมจิตเลิศนะฮะ 200% นะครับ โอทิปโอสถปีศาจนะ200% เหมือนกันนะครับ ต่อมากล่องเติบโตของเวล60นะยาทิปโอสถ3ครั้งนะครับโสมัตรายาตรานะครับ อ๋อนี่กล่องเลเวล35อันนี้เลเวล10โอเคโทษทีอันนี้35นะครับผมแล้วก็เลเวล60เนี่ย ก็จะได้การล่างทะเลลึกนะครับผมมิงมิง map 30วัน emotion นะทิปโอสด1วันนะครับผมเลเวล80ก็จะได้ ป้ายเช่าอุปกรณ์นะครับไร้สภาพนะครับ แล้วก็สร้อยนะครับผมสร้อยแล้วก็ตุ้มหูนะครับผมหน้าตาประมาณนี้นะครับผม นี่ พอเวล100ก็จะได้สร้อยกับตุ้มหูอีกนะครับผมก็จะได้ เพิ่มมานะครับ ต่อมานะครับผม ไอเทมไอสร้อยตุ้มหูเนี่ยมันก็ใส่ครบ2ชิ้นนะโจมตี50 50นะครับผมถ้าใส่ครบ3ชิ้นนะเพิ่มพลังปานบวก7นะครับผมโจมตีวิชา20นะครับ ต่อสู้ monster ขนาดใหญ่นะครับผม บวก10นะครับ และนี่คือป้ายอุปกรณ์เช่าไร้สภาพนะครับของคลาส4นะเลเวล80นะเป็นระยะเวลา10วันนะครับผมรับได้ที่ NPC ขายยานะครับผม นะหมอวูจินนะครับ ก็ประมาณนั้น ก็ Summer Kitchen นะครับ ก็สัตว์เทวะไก่นะ Chicken ไก่ Chicken ไก่นะครับNPC ซูยนนะฮะซูยนนะครับผมรับสัตว์เทวะนะครับผมสัตว์เทวะลูกไก่ฤดูร้อนที่ลานนะครับมาที่ลานนะครับผมรับ quest ได้วันละ1ครั้งนะครับ รับ quest ได้วันละ1ครั้งนะครับผม รับ quest เพื่อหาก้อนเนื้อนะ20ชิ้นเพื่อส่งได้รับใบรับรองนะเป็นม้วนคัมภีร์เลี้ยงลูกไก่นะครับผมจากนั้นเราก็ส่ง quest นะครับผมเราก็จะได้สัตว์เทวะขั้นแรกมานะครับผมส่วนทำยังไงถึงได้ขั้นที่2แน่นอนครับเราต้องทำ quest หาม้วนคัมภีร์เนี่ยอีก4วันทำ4วันนะครับผม ทำ4วันเสร็จแล้วก็บวกสัตว์เทวะเลเวล1ที่เราได้มาก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะอัพเป็นเลเวล2นะครับหลังจากนั้น เราก็ทำอีก5วันนะครับผมแล้วก็สัตว์เทวะเวล2อัพเป็นเวล3หลังจากนั้นเราก็ทำต่ออีก5วันนะครับสัตว์เทวะเวล3แล้วก็ลูก อะไรวะคัมภีร์นะครับใบอนุญาตเนี่ยอีก5วันนะครับผมก็จะได้รับสัตว์เทวะขั้น4กว่าจะมาถึงขั้นสุดท้ายก็ปาไป20วันกันเลยทีเดียว นะครับก็ประมาณนั้นแหละแต่ซื้อ shop ก็ทีเดียวจบนะครับจะได้รับตามนี้ครับก็จะเป็น2เท่า นะก็จะเป็น2เท่าจาก ปกตินะครับผมจากที่เราได้จาก quest ของฟรีนะของฟรีกับเสียตังค์มันก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับเข้าใจตรงกันนะครับ นี่ครับกิจกรรมขั้น4นะครับผมหรืออันนี้นะครับ บางคน quest bug ผมก็ bug นะครับผม <laughs> ก็ไม่สามารถรับ quest ได้นะครับทำได้แต่ quest รายวันคือม้วนคัมภีร์เท่านั้นเองนะฮะ ก็ประมาณนั้น ต่อมากิจกรรมกิ่งบอสกิ่งบอสมาอีกแล้วนะชุดคุมหุ่นดีนะครับผมว้าว เนี่ยครับ รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเงียบเหงานะไม่มีใครค่อยตีกันเลยนะแต่ถ้ามันเพิ่มไปว่ามันมีชุดคลุม มี up level นะครับผมมองว่า up level 1ขั้น1เวลอะ1เวล up level 1เวล หรือแม้กระทั่งว่าเสริมดีพิเศษตกอะผมว่าน่าจะมีแบบ กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงกันอยู่บ้าง นะผมแต่5กิ่งนะครับผมมีคนบอกมาว่า5กิ่งออกบอสออก2ตัว5กิ่ง7 5 35 35ออก2ตัวอีก33ตัวไม่ออกบอสอีเวนต์โอเคเข้าใจตรงกัน <laughs> ต่อมากิจกรรม buff party นะครับ กิจกรรม buff party 50% นะครับผมตั้งแต่30มีนาถึง3พฤษภา นะครับชัดเจน285ตลอด24ชั่วโมง ต่อมาหลังจากนั้นเสร็จก็คือ Summer Festival นะครับตะลุยชายหาดเกาะพีพี นะครับเกาะพีพี ก่อนหน้านั้นก็มีกิจกรรมแจกคุมฟรีซึ่งอธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้นะเพศชายใส่โค้ชชายเพศหญิงใส่โค้ชหญิงอย่าใส่ผิดนะใส่ได้แค่ครั้งเดียวกูบอกไว้ก่อน เล่นตัวหญิงแล้วไอดีนั้นเสือกใส่โค้ชชายจบเลยนะชีวิต บอกไว้ก่อนต่อมา อันนี้นะครับผมกิจกรรม30มีนาถึง30เมษายนนะแต่คลุมเนี่ยมีระยะเวลา2เดือนนะผมมีเวลารับ1เดือน นะครับ นี่ดูเพราะว่าคุมเนี่ยมันจะลบวันที่1มิถุนายน นะ มันต้องผ่านพฤษภาไปก่อน คือคุมมา2เดือน ต่อมากิจกรรมล่าแตงโมอร่อยคือยังไม่ถึงวันที่12คือว่ามึงเอามาเพื่อ นะฮะเอามาเพื่อ กูไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับผม กิจกรรมจะ เกิดตั้งแต่ เดี๋ยวนะ กิจกรรม ทุกเซิร์ฟเวอร์นะ monster อร่อยเนี่ยจะถูกอัญเชิญทุก2ชั่วโมง ชั่วโมงเลขคี่ครึ่ง <laughs> เลขคี่ครึ่ง ใช่คือมันตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งไง มันลงท้ายด้วยครึ่งหมดเลย นะครับ ตีด้วยมือเปล่าเท่านั้นห้ามใช้อาวุธนะสิ่งที่ drop คืออมยิ้มคริสต์มาส กล่องสมบัติต่างๆ นะหินกายทองหินหยกเย็นหินโยกังหินเสริมพลังหินวิญญาณล่างระดับแล นะครับเก็บไวขึ้น เนี่ยอมยิ้มก็จะมีราคาปกติก็ลูกละบาทอยู่ตอนนี้หรือว่า 0.5 ไม่แน่ใจ กล่องสมบัติต่างๆจะได้เครื่องประดับ ดีอยู่หรือไม่ก็ ถ้าเป็นกิจกรรมของปีเก่าๆเก่าก่อนเก่าก่อนก่อนก่อนนู่นนะครับผมมันก็จะได้ อะไรวะแตงไม่ใช่แตงโม มันจะได้ มีประดับ drop ใช่ไหม มีหินวิญญาณ ตกอันนี้คือมีอยู่แล้ว สิ่งที่เพิ่มเติมคือแหวนพ้นแหวนพ้นตกด้วยนะครับ นี่คือเกาะพีพีที่เราพูดถึงตั้งแต่หัวข้อข้างบนนะกว่าจะมาถึงเรื่องของมันนะในสถานที่แห่งนี้นะไม่สามารถใช้กล่องบอท warp ออกมาได้ ใช้กล่องบอทได้ปกติแต่ warp ออกไม่ได้ นะก็เหมือนเขตฝึกฝนนั่นแหละนะแล้วก็ EXP คูณ 1.5 เท่านะและแผนที่นี้มันจะโหดสัตว์ประหลัดบอกไว้เลยนะตีเจ็บๆพอสมควร นะครับ ไอ ไปยังเกาะ PP เนี่ยรู้สึกว่าไม่ drop item นะไม่ drop item นะครับ ไม่ drop item นะครับ ก็เกาะ PP เนี่ยสามารถทำ quest ได้วันละ เดี๋ยวนะ วันละ2ครั้งนะครับ2ครั้งโอเควันละ2ครั้งคือซื้อสารลักษณ์นี้ใช่ไหม ใช่แล้ว buff นี้เราสามารถ รับได้2ครั้งต่อวัน นะ จำกัดคือคลาส2ถึงคลาสเซียน4นะครับ เนี่ยมันก็จะมีช่วงระดับเลเวลอยู่35ถึง79นะ80ถึง109 110ถึง119 120ถึง145นะครับผมประมาณนั้น นะครับ เมื่อเข้าไปยังประตูฝึกฝนแล้วนะครับผมก็จะมี หากต้องการออกต้องคุยกับ NPC ถึงจะออกได้นะครับผมไม่งั้นออกไม่ได้นะ NPC ก็หน้า monster ก็หน้าตาแบบนี้นะอันนี้ผนึกน้ำแข็งใช่ไหมอยู่วังเย็นอันนี้อยู่ที่ราบนะ อันนี้อยู่ ไหนวะ อยู่ในดันเปลี่ยน ดันกิวดันกิว อันนี้อยู่ป่าแดนใต้นะ ที่จริงนะแต่เขาจับมาใส่ในเกาะ PP นะผมเพื่อคูณ EXP 1.5 เท่า ต่อมา กีโบนัสของสายเติมนะครับเราคงไม่พูดมากนะสายเติมมันจะได้อะไรก็เรื่องของมันนะเนี่ยคือเติมใช้แต้มคือ 2,900 อันนี้ 2,900 1 บาทต่อ1แต้มใช่ไหมนี่ หรือว่า cash อันนี้ผมจำไม่ได้ว่า1 บาทคือ1แต้มหรือว่าแต้ม cash อ๋อ1 ล้านอ๋ออันนี้คือแต้ม cash อะ แต้ม cash ยอด 40,000 40,000 ถึงจะได้พวกนี้ แต้ม cash อันนี้ถ้าแต้ม cash อันนี้ก็คือ ใช้ไป29 บาทก็จะได้ของพวกนี้นะ เติมแล้วใช้ได้29 บาทได้ของพวกนี้290ได้มนทินมา2ชิ้นนะครับผม750ก็จะได้ไอเทมพวกนี้นะครับ ถ้าเติม 1,500 1,500จะได้ไอเทมเซตเวลแต่ต้องใช้แต้มนะใช้แต้มให้ครบนะครับถึงจะได้ไอเทมปลดล็อกอันนี้นะครับผม โอเคต่อไม่ต้องพูดแล้วเยอะเกิน นะต่อมากิจกรรม Special Sale 9 บาท99 บาทนะผมมีมนทิน9 บาทนะป้ายุทธ9 บาทนะ อันนี้ไม่จำกัดว่า1ครั้งใช่ไหม ซื้อได้เรื่อยๆเหรอ ฮะ ของพวกนี้คือใช้ได้ซื้อได้เรื่อยๆเลยครับ ไม่จำกัดว่า1ครั้งนะ9 บาท มันไม่เขียนวะ เซลล์9 บาท มันไม่จำกัด1ครั้งคนก็ซื้อในนี้ที่9 บาท มนทินอะ ผมว่าน่าจะมีข้อจำกัดอยู่นะครับ มีข้อจำกัดอยู่แหละ ช่างมันเถอะ จะไปAdventure Pack นะครับผมสาย ท่องยุทธจักรนะครับผมก็มีคลุมแจกอีกแหละ อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะก็เซต ท่องยุทธนะครับผม 5,550 cash เฮ้ย555 cash นะครับผม555 cash อันนั้นคือแต้มไงลบเลข0ไป2ตัวเติม555 บาท นะมันจะได้คัมภีร์โบราณเนี่ย30ไม่ใช่30สิ100ชิ้นนะ ต่อ1แพ็กเกจนี้ได้100ชิ้นนะครับผมก็จะได้ ไอ้คัมภีร์โบราณเนี่ยมันแลกอะไรได้บ้างก็พูดทุกเดือนนะไอ้เนี่ยนะสำหรับสายวอลเนี่ยก็แลกอันนี้กันแหละ นะพลังปราณ SP MP นะพลังโจมตีนะพลังป้องกันหลบหลีกอะไรพวกนี้ สำหรับสายอยากเสี่ยงโชคเนี่ยผมว่าเพื่อรับคุ้มพันกวางเนี่ยผมก็ไม่เชิงว่ามันจะคุ้มนะ60ชิ้นเพอๆเนี่ยมันออกไอ้นี่อีกเนี่ย คุ้มจิต1วันอะไรพวกนี้ทิปโอสถเนี่ยไม่ได้คลุม นะครับใช้60ชิ้น ใช้เยอะไอ้นู้นใช้ทีละชิ้น2ชิ้นเองนะครับ ต่อมา Summer Sale โอ้อะไรวะมันมีขายของในซ้อนสายขายของอีกทีนะไอ้ทรงผมนะสัญญกรรมใบหน้าทรงผมซอนอูนะครับ กล่องทรงผมนะครับจงเหลียวเอย นะกระเป๋าเป้นะครับ กระเป๋าเป้หลักกระเป๋าเป้รองนะครับยันพ้นโลกีไร้มนทิน ไม่สามารถซื้อขายได้29 บาท แสดงว่าไอ้นู้นครั้งเดียว ไอ้นู้นซื้อครั้งเดียวแน่นอนเพราะอันนี้โปรมันจะซ้อนทำไมวะ นะอันนี้มันบอกว่าไม่สามารถซื้อขายได้อ้าวอันนี้ก็เดียวไม่ได้นี่วะ เฮ้ย1วันแบบนี้เดียวไม่ได้แน่นู ซื้อได้ครั้งเดียว อันนี้คลุมครับ คุมหน้าร้อนรอบนี้ก็มีอะไรบ้างมีว่ายน้ำแต่ละสีนะครับคะสีกันเลยทีเดียว มีไทยเทพวิจิตรนะครับ แล้วก็ หนุ่มหล่อเมืองสยามนะครับสาวงามพระนครนะครับผมคุมฤดูร้อนนะครับ ต่อมาอัปเดตนะครับลบ item quest Eat Egg Easter Egg นะครับ quest ไข่นะครับผมสเตวะมิงมิงนะครับผม แล้วก็ลานประลองอิสระกลับมาแล้วนะครับผม สิ้นสุดการรวมเซิร์ฟเวอร์คือใครไม่ได้รวมหลังจากนี้ตัวละครก็หายไปแล้วนะครับผมหายไปแล้วประมาณนั้นก็โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย ไปละ